วันนี้FEONYXจะพามาดูรายได้ของสกินแชมเปี้ยนในปี 2021 ถึงปี 2024 กันครับ
เติม Valorant กับ PROUD วันนี้ทุก 100 บาท รับคะแนนสะสมลุ้นรับสกินแชมเปี้ยน 2025 เติมเยอะมีโอกาสได้รับเยอะรีบเลยนะครับแชมเปี้ยนใกล้จะมาแล้ว
ต่อขอกราบสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟิลนี้กับผมฟิลคนเดิมด้วยนะครับก่อนที่เราจะไปดูรายได้เนี่ยเราต้องมารู้จักกับสกินแชมเปี้ยนกันก่อนนะครับว่าสกินแชมเปี้ยนเนี่ยคืออะไรสกินแชมเปี้ยนก็คือสกินที่จะมาทุกๆปีนะครับในการแข่งขัน Valorant Champion ปีหนึ่งจะมา 1 ครั้งเท่านั้น และจะมาช่วงที่อยู่ในการแข่งขันใหญ่ที่สุดอย่าง Valorant Champion นั่นเองครับโดยที่ผ่านมานะครับมีด้วยกันถึง 4 เวอร์ชันแล้วตั้งแต่ปี 2021 ถึงปี 2024 โดย Valorant Champion Bundle เนี่ยถือว่าเป็นสกินที่อยู่ในระดับสูงสุดเป็นสกินที่นักสะสมทั้งหลายหมายปองมากๆ โดยเฉพาะปี 2021 หรือว่าปีแรกที่ออกมานะครับสกิน Valorant Champion ออกมาแล้วจะไม่มีการเอามาขายซ้ำนะครับหมดเวลาปุ๊บเขาตัดออกและรอเวอร์ชันใหม่ในปีถัดไปเลยนะครับนอกจากนี้สกินแชมเปี้ยนเนี่ยจะแบ่งกำไรสุทธิ 50% จากยอดขายของสกินไปให้กับแต่ละทีมที่ได้เข้าแข่งขัน Valorant Champion ในปีนั้นๆนะครับยกตัวอย่างเช่นในปีนั้นมี 16 ทีมที่ได้เข้าแข่งขัน แต่ละทีมก็จะได้ส่วนแบ่งกำไร 50% ของ Valorant Champion ไปเป็นเงินรางวัลแยกต่างหากนะครับจากเงินรางวัลอันดับด้วยนะนั่นหมายความว่ายิ่งซื้อเยอะทีมที่คุณชอบก็จะได้ส่วนแบ่งไปเยอะเท่านั้นด้วยเนาะถือว่าเป็นการตลาดที่ดีมากๆของ Valorant นะครับนอกจากนี้นะครับมันยังจะช่วยเพิ่มความเข้มข้นในการแข่งขันด้วย เพื่อให้แต่ละทีมเนี่ยงัดฝีมือออกมาอย่างเต็มที่นะครับเพื่อจะได้เข้ามาแข่งขันใน Valorant Champion ในปีนั้นๆนั่นเองครับมาครับต่อมาเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูรายได้ของ Valorant Champion Bundle นับเฉพาะชุดหลักไม่นับแคปซูลหรือว่า bundle แยกที่ออกมาขายนะครับในปี 2021 รายได้รวมจากการขายสกิน Valorant Champion จะอยู่ที่ 18.7 ล้านดอลลาร์สหรัฐคูณ 36.75 บาทในช่วงนั้นก็จะแปลงเป็นเงินไทยอยู่ที่ 687.525 ล้านบาทนั่นเองครับโดยในปีนั้นมีทีมทั้งหมด 16 ทีม แต่ละทีมจะได้ไปทีมละ 585,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือตีเป็นเงินไทยอยู่ที่ 21.5 ล้านบาทครับปีที่ 2 Valorant Champion 2022 Bundle ประกอบด้วย 1 Phantom กับ 1 มีด Butterfly Knife รายได้รวมของปีนั้น 32 ล้านดอลลาร์สหรัฐคูณ 36.75 บาท ก็แปลงเป็นเงินไทยออกมาได้ที่ 1,176 ล้านบาทครับ เงินจำนวนนี้ถูกแบ่งให้กับ 16 ทีมที่เข้าร่วมแข่งขันเท่าๆกันอยู่ทีมละ 1 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือ 36.75 ล้านบาทครับ ต่อมาในปี 2023 กับ Valorant Champion 2023 Bundle ครับ โดยประกอบไปด้วย 1 Vandal กับ 1 มีดคุไนครับ ในปีนี้ทำรายได้รวมไปกว่า 40 ล้านดอลลาร์สหรัฐคูณ 36.75 บาทเข้าไปก็จะอยู่ที่ 1,470 ล้านบาทครับ โดยแต่ละทีมก็จะได้ส่วนแบ่งเท่าๆกัน 16 ทีม ทีมละ 1,250,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 45.93 ล้านบาทครับ ในปี 2024 Riot Games ได้มีการปรับเปลี่ยนโมเดลการแบ่งรายได้ให้กับทีม VCT Partner เพื่อให้มีความยั่งยืนมากขึ้น และไม่ได้แบ่งรายได้จาก Champion Bundle เพียงอย่างเดียวอีกต่อไป แต่รวมถึงรายได้จาก VCT ทีมแคปซูลสกินประจำทีมอีกด้วยนะครับ จากข้อมูลล่าสุดที่ Riot เขายืนยันในปี 2024 ได้มีการแบ่งรายได้รวมกว่า 44.3 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 1,628.77 ล้านบาทจากเนื้อหาดิจิทัลภายในเกม โดยประกอบด้วยสกินแชมเปี้ยนและ VCT ทีมแคปซูลให้กับทีม VCT Partner ทั้งหมด 44 ทีม แต่ถ้าจะเอาจาก Valorant Champion ปี 2024 เพียวๆเนี่ยมันจะถูกแบ่งเป็น 60 ส่วนนะครับ โดย VCT Partner ทั้ง 44 ทีมจะได้คนละ 1 ส่วน ส่วนอีก 16 ทีมที่ได้เข้าแข่งขันใน Valorant Champion ก็จะได้รับเพิ่มอีก 1 ส่วนเป็น 2 ส่วนนั่นเองครับ แต่ถ้าเราจะตีเป็นเงินต่อทีมใน 16 ทีม Valorant Champion 2024 นะครับ แต่ละทีมก็จะได้ 738,332 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณทีมละ 27.15 ล้านบาท โดยไม่รวมกับทีมแคปซูลและตัวของเงินรางวัลอีกต่างหากนะครับแม่รวยเลยทีเดียว ในปี 2024 เงินรางวัลจาก Valorant Champion Bundle เพียวๆเนี่ยอาจจะดูน้อยนะครับ เพราะว่าส่วนแบ่งถูกแบ่งไปให้กับหลายทีมมากขึ้น แทนที่จะเป็นเพียงแค่ 16 ทีมเหมือนแต่ก่อน แต่มันจะมีรายได้เสริมกลับเข้ามาจาก VCT Capsule และเงินรางวัลจากอันดับนั่นเองครับ หากมีข้อมูลตรงไหนตกหล่นหรือผิดพลาดกับผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะเติมเงินกับพราวนะครับทุกๆ 100 บาทเนี่ยรับไปเลย 1 คะแนน และคะแนนนั้นนะครับจะถูกเอาไปลุ้นรับเพื่อชิงรางวัล Valorant Champion Bundle นั่นเองที่จะมาถึงในอีกไม่เกิน 2 เดือนนี้แล้ว ยังไงก็มาเติมกันได้นะครับกับ Proud Top Up ครับผมหรือว่า Proud Termgame นั่นเอง ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เลยสำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาในวันถัดๆไปเอาไว้เจอกับผมฟิลในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ